เข้าห้องกดตังค์ ห้องกดตังค์นะครับวันนี้มา แยกเต่าที่อยู่ ในถาดนะครับ ในถาดเพาะ ออกใส่ ตะกร้า ที่เป็นตัวสำหรับ พักน้องเพื่อให้น้องเนี่ย ไข่ยุบนะครับเต่าซูคาต้าเนี่ยถ้าออกมาจากไข่ปุ๊บเนี่ย น้องจะมีถุงไข่อยู่อย่างนี้ นี่คือถุงไข่น้องนะครับ ก็ น้องก็จะใช้ระยะเวลาสักประมาณ 3-4 วันนะครับ ในการ ที่จะยุบไข่ตัวนี้นะครับ ก็ ดีกว่าที่เราจะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ย้ายมาไว้ถาดตรงนี้นะครับ ให้น้องได้พักอยู่อย่างนี้ สำหรับตัวไหนที่ยุบแล้วเราก็ย้ายออกมา นี่เห็นไหม <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลย น้องเขาก็จะ อยากเดินนะครับ การที่เขาอยากเดินเนี่ยมันก็จะให้ถุงไข่ของเขายุบเร็ว นะครับ โอ้โห นะแล้วก็ย้าย หาที่ ให้เขาอยู่อย่างนี้ ตัวนี้ก็น่าจะย้ายได้แหละ ตัวใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยว ใส่ไว้หน่อย โชว์เกิน เดี๋ยวเรามาดูน้องที่เพิ่ง ตัวนี้ก็ยุบแล้ว ตัวนี้น่าจะได้ วันกว่าๆเกือบ2 วันแล้ว กระดองเบิ้ลไหมเบิ้ลไหมไม่เบิ้ล นะครับ ตัวนี้นะ ถ้าจับนะ ถ้าจับอยากรูบุบบับรถ เอามาวางแยกเข้าไว้ ทางนี้นะทางนี้นะ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยย้ายเอาไว้ก่อน นี่คือน้องที่ เจาะไข่เมื่อเช้า ไข่น้องยังเต็มท้องเลยนะครับ เดี๋ยวเรา มาลุ้นไปพร้อมกันว่า น้องตัวนี้กระดองจะออกมาเป็นอย่างไร ต่อที่บ้านกระดองสวยทุกตัวครับ ไม่เบิ้ลนะครับ นี่ สวยๆเลย ไม่เบิ้ลนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาทำคลิปว่ากระดองเบิ้ลกระดองไม่เบิ้ลคือยังไง อันนี้ก็เพิ่งแกะเมื่อเช้าเหมือนกัน ตัวนี้ก็น่าจะไม่เบิ้ล น้องผอมมากครับ ไม่เบิ้ล สวย ขาวตัว ไม่เบิ้ลเลย อยากให้มีเบิ้ลเพชรสักสองตัว จะได้ขายตัวละหมื่นกับเขา บ่เบิ้ลเลย ไป ประมาณนี้ 6 7 8 9 10